รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากพูดถึงความผูกพันอันลึกซึ้งของคนกับช้าง คงต้องยกให้กับดินแดนถิ่นอีสานใต้เมืองสุรินทร์ ในอดีตกว่า แปดสิบ ปีที่ผ่านมา ชาวเมืองสุรินทร์ต้องออกไปคล้องช้าง ซึ่งนั่นอาจเป็นภาพที่ผู้คนในสมัยนี้ไม่เคยได้พบเห็น ไม่เคยรู้ถึงขั้นตอนและวิธีการต่างๆ ว่ามีความน่าสนใจมากเพียงใด
เวลาไล่ช้างป่าไปอ่ะป่าดงทึบมันเนาะมือหวายอ่ะ คอขาดหมดเลยโอ้ลำบาก
อยากให้เขาไปเห็นไปดูแล้วมันยากหรือมันง่ายยังไง ลำบากขนาดไหนเพื่อจะได้ช้างมา หนึ่งตัวสองตัว
ไม่มีใครสืบค้นได้ว่าชาวกูยสร้างสมความสามารถในการจับช้างป่าและดูแลช้างมาจากที่ไหน แต่สำหรับที่อินเดียเขามีหลักฐานว่าได้สร้างตำราคชศาสตร์ขึ้นเป็นรายแรกในโลก โดยในสมัยพระเวทของอินเดียเมื่อ หกร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล คัมภีร์ชุรเวทได้กล่าวถึงควานช้าง ส่วนในคัมภีร์อาถรรพ์เวทก็มีตอนที่กล่าวถึงการฝึกช้างป่าเพื่อนำมาใช้งาน มีสถานที่ไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะคะที่เราจะได้เห็นคุณค่าอันมหัศจรรย์แห่งสายสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสถานที่แห่งนี้แหละค่ะ บ้านตากลางของจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทย ซึ่งที่นี่เราจะได้เห็นความผูกพันระหว่างคนกับช้าง รวมถึงวัฒนธรรมและประเพณีที่น่าทึ่ง ตามตำนานสัปดาห์นี้จะพาคุณย้อนตำนานไปกับมรดกอันล้ำค่าพร้อมๆกันค่ะ
ตอนจะไปจับช้างป่าถ้าได้ช้างมาเขาก็เป่ามาใครจับช้างไม่ได้มาเงียบๆไปเลยแต่ว่าไปไล่ช้างป่าพัดหลง โอ้คนนี้ไอ้พัดหลงป่าที่พักแล้วมาเจอกระเป๋าชนาย เป่าที่พื้นดินนานมาเห็นมาก็ปีนต้นไม้ไปเป่าบนต้นไม้ กลางคืนมันดังเสียงก้องในป่า
ภาพช้างนับร้อยเชือกในขบวนแห่ของเหล่าหมอช้างที่ต่างฮึกเหิม ประกอบด้วยเสียงดนตรีประโคมก้องและการฟ้อนรำ คือการต้อนรับและร่วมแสดงความยินดี ในภารกิจสำคัญของหนุ่มชาวกูย ในฐานะคนจับช้างผู้ลือลั่น เป็นภาพที่ผู้เฒ่าหมิวสาลางาม ยังคงจำได้ไม่เคยลืมเลือน และยังคงมีเรี่ยวแรงเล่าขานถึงความยิ่งใหญ่ของหมอช้างผู้กล้าหาญแห่งเมืองสุรินทร์ให้ชนรุ่นหลังได้ร่วมรับรู้
เรื่องสมัยแต่ก่อนแต่บรมโบราณมานะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดอย่างวันนี้วันดีก็เขาก็ออกแล้วตอนเช้า สัญญาณเขามีเขาเป่าแสนงเกลเตือนลูกศิษย์ลูกหาเตรียมเข้าเตรียมของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องอุปกรณ์จับช้างเรื่องช้าง ไปโพนช้างออกไปก็ประมาณหลายเดือนประมาณสามเดือน จนหมดข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็หมดได้กลับได้เลยที่นี่ตามรอยซึ่งคนรอยมันไปก็เห็นตัวมันเลย ถ้าไม่เห็นรอยมันก็ไม่เห็นช้างเลย
แม่บอกว่าถ้าได้ยินเขาเป่าสนัยบางคนไม่ไม่อยากจะไปดู กลัว กลัวข่าวร้าย บางคนก็ตายอยู่ที่นู่น
เข้าไปลึกไหมคะครั้งแรกที่เรา
ก็เข้าเขมรต่ำกัมพูชานั่นนะ
เราเข้าไปตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะครั้งแรก
อายุสิบห้าปี
กลัวไหมคะ รู้สึกกลัวไหม
ไม่มีทางกลัวหรอกว่าเพื่อนมันเยอะไม่ใช่ไปคนเดียวกันเป็นกองทัพไปเลยอ่ะเอาช้างประกบแล้วก็สู่กันติดช้างป่าได้แล้วก็มัดต้นไม้ไว้ขามัน เอาหนังประกับมัดต้นไม้แล้วก็เอาช้างต่อเราเลยไปประกบเอาช้างป่า มาถึงที่พักแล้วก็ผูกไว้ก็จะมีอะไรทำวิธีอย่างอื่นอีกโอ้หลายอย่างไม่ใช่วันเดียวได้นะบางตัวเป็นเดือน
การโพนช้างไม่ใช่งานธรรมดาสามัญ แต่นี่เป็นงานที่พวกผู้ชายต้องเดินทางไกลออกจากบ้านไปเสี่ยงภัยในป่า ปวารณาตัวเข้าสู่จารีตแห่งการเคารพนับถือผี หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ อันห้อมล้อมด้วยพิธีกรรมอันหลากหลาย และข้อปฏิบัติต่างๆอีกมากมาย เพื่อความปลอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง และเพื่อให้การจับช้างป่าประสบผลดังปรารถนา
โอ้ปฏิบัติยากไปจับช้างป่าไอ้เล็บก็ไม่ให้ตัดผมก็ให้ตัดอะไรก็ไม่ให้ตัดถ้าข้างไกลไม่ดีไม่สวยเราออกไปไม่ได้ออกไปได้แต่ไม่ได้กลับคืนมาบ้านนอนอยู่ป่าคนเดียวเสียชีวิตอยู่คนเดียวถ้าฝืนไม่ได้
อยู่แล้วก็อ้อนบอกใจมันได้บุกเราก็ ปูจ่าเนี่ยปีไฟก็บอกปีไฟก็สติปีไฟก็ดิ้น อยู่แล้วก็อ๋อช่วยเสียช่วยแม่
เสียงบทสวดพิธีกรรมภาษาชาวกูยของพ่อหมอเฒ่าเมืองสุรินทร์ถิ่นอีสานใต้เพื่ออัญเชิญผีประกำ
ก่อนเต่าปัวตะแน่ ได้เนี่ยเชิญแซงปูจ่าปูนา ก่อนก
และวิญญาณบรรพบุรุษรับเครื่องเส้นไหว้
็คุณค่ามหาศาล ความมีจุด
พร้อมกับขอพรเพื่อให้มีโชคลาภและเสี่ยงทายผลที่จะเกิดขึ้นจากคางไก่
ยาก ค่าความมีตักจิตเย็นนอนเย็นเย็น จิตดีตัวตัวตัว
ว่าอย่างนี้คือดีหรือไม่ดี
ไอ้อย่างนี้มันดีมากอยู่แล้วถ้าเส้นใดแบบนี้ออกไปจับช้างก็มีโชคมีหมานอยู่แล้ว ถ้าว่ามันไม่ดีนี่นี่ มันงม
มันจะงอ
มันหมอบอย่างนี้นี่
ถ้าหมอบอย่างนี้แปลว่า
ไปไม่ได้
ห้ามไป
ข้างไกลห้ามแล้ว
ถ้าออกไปแล้วจะมีอันตราย
อันตรายเหมือนเอาชีวิตไปเสี่ยง
แล้วถ้าไปแบบนี้จะได้ช้างกลับมาไหมคะ
ได้สินี่มันมีโชคมีลาภยังบอกอยู่
ศาลประกำเปรียบเสมือนเทวาลัยอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สิงสถิตวิญญาณบรรพบุรุษตามความเชื่อของชาวกูย โดยศาลประกำนี้นิยมปลูกสร้างไว้ในชุมชนคุ้มบ้าน หรือที่บ้านของทายาทฝ่ายพ่อ มีลักษณะเป็นเรือนไม้คล้ายหอสูง มีเสาสี่ต้น หันหน้าไปทางทิศเหนือ ณ ตำแหน่งที่เงาบ้านไม่ตกทับตัวศาลและเงาศาลไม่ตกต้องตัวบ้านเช่นกัน ซึ่งศาลประกำจะใช้เป็นที่เก็บรักษาหนังประกำและอุปกรณ์ในการคล้องช้างในอดีต
ไอ้ตอนนั้นผมไปจับช้างป่าได้ก่อนเพื่อนเลย เดือนหนึ่งจะก็ได้นอนกับควานสองคนเสือมาร้องงูงางงูงังนั่นผมว่าโอ้ยไอ้ทัวช่วยเด้อพี่ประกาศเมื่อช่วยลูกช่วยหลานเด้อยายเข้ามาเลยมันไม่กล้าเข้ามาช้างป่ามาได้มันไม่กล้าเข้าไปที่ที่พักพี่ประกำมันแรงอ่ะ สมมติว่าหมดแดงเยอะๆแบบนี้ไปวางหนังประกำลงไม่รู้หายไปไหนหมดผมก็ยอมเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยน้ำมันท่วมมันอยู่ที่จอมปลวกใช่ไหม เขาสารอะไรตักไว้อะไม่มีอะไรไปกินเลย ทำเหมือนบรรดาพ่อห้านาทีหมดแล้วผิดปากเอาปากผิดมือเอามือประกำมัน มันแรง
รุ่นสุดท้ายปัจจุบันนี้ในสยามประเทศ นะครับหรือในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ห้าคนแต่ละคนเนี่ยก็มีอายุเกินแปดสิบแปดปีแล้วนี่คือรุ่นสุดท้ายหมดแล้วหมดอย่างผมเนี่ยนะครับหรือหมอประกรรมคนอื่นๆเนี่ยหรือ อยู่ในตำแหน่งมะนำแต่งจาหมอสดำหมอเสดียงเนี่ยที่ประชิกันใหม่คือบวชกันใหม่เราเป็นเพียงแค่ การสืบทอดสมัยก่อน เมื่อประชิเสร็จแล้วการจะเลื่อนตำแหน่งได้ ต้องจับช้างแข่งกันใครจับได้มากกว่าคนนั้นจะได้รับการยอมรับ
ความเชื่อในวิถีของชาวกูยหรือชาวช้างที่เนี่ยจะเชื่อว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนท่านได้ แต่เราสามารถที่จะศึกษาจากท่านแล้วเอามาเป็นความรู้แล้วก็ไว้สืบทอดในการเล่าขานกันต่อไปถ้าเราจะไปเป็นเหมือนท่านเหมือนกับท่านเป็นครูบาใหญ่เป็นอย่างพ่อหมิวเนาะอย่างพ่ออินพวกเนี้ยถ้าผมอยู่ๆดีๆผมเข้าไปเป็นเลยมันก็ไม่ได้มันเป็นความเชื่อที่ว่าถ้าเราไปเป็นปุ๊บแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราซึ่งมันเคยมีเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่อุปโลกตัวเองขึ้นมา บางคนบ้าใบ้ อยู่ไม่เป็นสุขนู่นนี่นั่นสารพัดครอบครัวที่เคยรุ่งเรืองก็ชิบหายก็มีนะครับเพราะเป็นการละเมิดกฎ
ปัจจุบันแม้ชาวบ้านตากลางจะไม่ได้ออกไปโพนช้างในป่าแล้ว แต่ที่นี่ยังคงมีผู้สืบทอดวิชาคชศาสตร์ รวมถึงการเส้นสารประกรรมก็ยังมีให้เห็นอยู่ นั่นอาจเป็นเพราะชาวกุยเดิมมีคตินิยมในการนับถือผีและบรรพบุรุษ ประกอบกับวิถีชีวิตที่อยู่กับช้างมาอย่างยาวนาน จึงทำให้พวกเขายังคงรักษาพิธีกรรมนี้ไว้ เพื่อบอกกล่าวพูดผีบรรพบุรุษให้งานหรือพิธีกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้น ประสบความสำเร็จและไม่มีอุปสรรคมาขัดขวาง ความเชื่อที่สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้การอยู่รวมกันของช้างกับคนในหมู่บ้านตากลางแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่น เพราะช้างคือหนึ่งชีวิตในครอบครัวที่ขาดไม่ได้ทำให้คนกับช้างต้องอยู่คู่กันอย่างแยกไม่ออก และในช่วงหน้าเราจะไปตามติดวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างกับความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไรพักสักครู่ค่ะ การเลี้ยงช้างของคนสุรินทร์แตกต่างจากการเลี้ยงช้างของคนในภูมิภาคอื่นที่เลี้ยงช้างไว้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน แต่คนที่นี่เขาเลี้ยงช้างและปฏิบัติต่อช้างเสมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเดียวกัน ทุกเทศกาลงานประเพณีที่สำคัญจะมีช้างเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานอยู่เสมอ ก่อให้เกิดสายใยความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างคนกับช้าง หลังจากปี สองพันห้าร้อย ที่ประเทศกัมพูชาและประเทศลาวได้ปิดพรมแดน ทำให้ชาวกุยไม่สามารถออกไปโพนช้างป่าได้เหมือนดังอาชีพหลักในอดีต ทำให้พวกเขาหันมาทำการเกษตร ทำไร่ทำนา แต่การใช้ชีวิตของพวกเขายังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม นั่นก็คือการเลี้ยงช้างในชุมชน ที่นี่คนและช้างอยู่กันฉันพี่น้อง เพราะพวกเขามีความผูกพันที่เหนียวแน่น ที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ขวาไปยกขาขวาขวานะ ขวา
คนชาวกวยนะ นะครับก็จะเป็นความเชื่อนะครับหรือเกี่ยวกับช้างเนี่ยก็เลี้ยงกันมาอยู่ด้วยกันมาเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเรามีช้างนะครับที่อายุมากกว่าเราก็พ่อแม่เราก็จะสอนเรารู้ว่าเนี่ยคุณพ่อแล้วนะคุณแม่นะคุณทวดนะถ้าสมมติเราเขาเจ็ดสิบแปดสิบเราก็เรียกไปทวดไปเลยหรือถ้ารุ่นเราคราวเดียวกันก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันได้นะครับถ้าเป็นอายุน้อยกว่าเราแล้วก็ลูกหลานไปเลย
เติบโตมาน่ะอยู่กับพ่อกับแม่เขามีช้างก็เลยเวลาช้างอดเราก็ต้องอดข้าวก่อนไปตัดหญ้าไปหาอาหารให้มันก่อน
ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเลยครับมันขาดเขาไม่ได้เลยครับอยู่แต่เขาแล้วมันมีความสุขครับเวลาไม่ได้อยู่มันไปไหนก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ครับตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำอะไรให้เขาเลยครับ ถูตัวให้เขาครับแล้วก็ฝึกไปเรื่อยครับ
ศูนย์คชศึกษาบ้านตากลางแห่งนี้จึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างตามวิถีชาวกุยให้คนทั่วโลกได้รู้จักและเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างช้างกับชาวกุยที่แน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่อดีตกาลชาวกุยมีวิถีการเลี้ยงช้างในแบบฉบับของตัวเองแทบทุกบ้านเลี้ยงช้างไว้เหมือนคนในครอบครัวชีวิตของพวกเขาผูกพันกับช้างอย่างเหนียวแน่นและลึกซึ้งซึ่งเราจะได้เห็นความน่ารักแสนรู้ของช้างตัวใหญ่ในอีกหนึ่งมุมภายในศูนย์คชศึกษาแห่งนี้ ที่นี่ตอนช่วงเวลากลางวันแบบนี้ชาวบ้านก็จะเอาช้างมารวมกันที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับก็ก็ที่นี่ก็ช้างเราจะอยู่ในโครงการเนาะก็จะนำออกมานะครับเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างๆทั้งมีการแสดงช้างทั้งมารอรับนักท่องเที่ยวแท็กซี่
อันนี้ก็คือจะเป็นช้างของชาวบ้านหมดเลยที่ศูนย์จะไม่มีช้าง
ครับ เนชาศูนย์เราไม่มีช้างครับเราจะเป็นช้างชาวบ้านเป็นช้างของส่วนบุคคลเลยซึ่งทุกคนบางคนก็จะมีอยู่สองสามเชือกบางคนก็มีเชือกหนึ่งแล้วแต่
ก็มารวมกันที่นี่
นะครับก็มารวมที่นี่นะครับเพื่ออยู่ในโครงการเรา
ถ้านักท่องเที่ยวได้มาที่นี่นะคะหนึ่งเราจะเห็นวิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างคือในแต่ละบ้านจะมีช้างผูกอยู่ข้างๆบ้านนะคะถ้าเป็นสมัยใหม่ก็อาจจะเป็นรถจอดอยู่แต่ที่นี่คือเป็นช้างจอดอยู่จะมีการดูแลกันอย่างดีมีการอาบน้ำมีการดูแลใจใส่ซึ่งควานที่อยู่ใกล้ชิดช้างก็จะรู้อุปนิสัยของช้างเชือกนั้นๆนะคะก็เลี้ยงเสมือนว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวค่ะ
เฮ้ย โอ้
คุณผู้ชมคะนอกจากพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นที่บ้านตากลางของจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างค่ะเราจะมาคุยกับพี่นิดผู้ที่เลี้ยงช้างแล้วก็มีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เริ่มเลี้ยงช้างตั้งแต่อายุกี่ขวบคะ
ผมเริ่มขี่ก็สี่ขวบแล้วครับขี่กับพ่อ
ค่ะ
ไปไหนไปไหนก็ไปด้วยกันเกิดมาก็ได้เห็นช้างเลยครับโตมาก็
บรรพบุรุษของเราเลี้ยงช้างมา
บรรพบุรุษเลี้ยงช้างมาตั้งแต่เด็กเลยครับสืบทอดกันเรื่อยๆ
รุ่นคุณพ่อของพี่นิดเนี่ยได้เข้าป่าไปคลองช้างไหมคะ
รุ่นตาครับเข้าป่าพ่อไม่ได้เข้าครับ
ค่ะ
ได้เลยรุ่นตาตาเขาก็ไป
ทำไมเราถึงมีความรักความผูกพันกับเขา
ก็ได้อยู่กับเขาแล้วมีความสุขครับตื่นเช้ามาเราก็ได้เห็นช้างแล้วตัดหญ้าให้เขากินให้สบายใจ
ค่ะ
เราก็อยู่ด้วยกันตลอดศึกษากันรู้เรื่องก็อยู่ทั้งวันเลยครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนถ้าอากาศร้อนๆก็คลายร้อนให้
แล้วตัวเราร้อนไหมพี่
ตัวเราร้อนไม่เป็นไรครับช้างอย่าร้อน
สำหรับพิธีกรรมที่เขาสืบทอดกันมาการไหว้ศาลประกรรมครอบครัวพี่มีไหมคะ
ศาลประกรรม ก็มีของตระกูลใครตระกูลมันครับ
ใช้ทำพิธีกรรมอะไรบ้างสำหรับครอบครัวพี่ศาลประกรรม
ก็จะไปเที่ยวเอาช้างออกข้างนอกก็ไปต้องไปเซ่นไหว้ก่อนบอกกล่าว
ค่ะ
ถ้าถ้า ข้างกายไม่สวยก็ออกไปไหนไม่ได้
เคยไหมเคยมีที่ออกไปไหนไม่ได้ไหม
ก็ถ้าถ้าเราไม่เชื่อก็ลองออกดูก็ มีอันเป็นไปเหมือนกันครับถ้าข้างกายไม่สวยว่าจะกลับไปไม่ได้นานหรอกไม่ได้นานจริงๆ
ค่ะ แล้วก็กลับมา
กลับมา
พบเจอกับตัวเลยเชื่อเลย
เชื่อเลยครับ
การจะเป็นครูช้างหลักๆเลยนะครับคือผัวเดียวเมียเดียว ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดแล้วถือข้อปฏิบัติของคนสวยเลี้ยงช้าง อย่างเคร่งครัดถ้าทำไม่ได้ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นอยู่ก็คือ แน่นอนครับหมอช้างตายเพราะช้างก็มีให้เห็นอยู่ปัจจุบันนี้เช่นเดียวกัน การเซ่นไหว้ศาลประกรรมนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแล
ถามว่าช้างเนี่ยเขาดุร้ายทุกเชือกไหมไม่สอนง่ายจำง่ายพูดอะไรก็เข้าใจเร็วนะครับถ้าจำจำเลยถ้ารักใครรักจริงนะครับถ้าเกลียดเกลียดใครแล้วเกลียดเลยแล้วไม่ต้องเข้ามาหาฉันนะโดนนะครับแค่ได้ยินเสียงนี่ก็ไม่ได้นะช้างจริงๆนี่เป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเขาชอบใครรักใครแล้วไปไหนมาไหนไปด้วยกันได้ตลอดไม่มีปัญหานะครับนี่ความผูกพันที่ชาวกูยเราอยู่กับเขามาโดยตลอดก็ถ้าหากมีการล้มหายตายจากไปแล้วก็มีการทำบุญทำกุศลนะครับก็เหมือนมนุษย์เรามีพระมาสวดบังมาติกาบังสกุลเหมือนกัน
ในวันที่ช้างล้มนะครับที่อยู่ศรีราชาก็ตัดสินใจสองคนกับแฟนว่าเขาทำรายได้ให้เราเราก็เหมือนลูกเรา เราต้องมาทำพิธีที่บ้านเอามาฝังที่ไว้วัดป่าเขาก็เป็นนิยมว่า ของที่เรา รักและหวงนี่เอามาทำบุญกับเขานี่เราจะ ได้มีอยู่มีกินเยอะขึ้นนะครับเหมือนญาติคนหนึ่งเนาะ
เมื่อความผูกพันระหว่างคนกับช้างเปรียบเสมือนญาติพี่น้องและเมื่อห้วงเวลาแห่งการพลัดพรากมาถึงวัดอาเจียงกลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับช้างแสนรักสุสานช้างถูกสร้างขึ้นเพื่อมุ่งสอนให้คนได้เห็นคุณค่าของช้างและคิดตอบแทนบุญคุณของช้างที่มีบทบาทและความสำคัญผูกพันกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่พุทธกาลมีความสำคัญต่อประเทศชาติบ้านเมืองแม้เพียงน้อยนิดในบั้นปลายชีวิตก็ขอให้ได้กลับมาอยู่ในแหล่งที่เคยอยู่ก็เพียงพอแล้ว หลวงพ่อคะพูดถึงความสัมพันธ์ของชาวสุรินทร์กับช้างมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขนาดไหนคะ
เมื่อก่อนนั้น เมื่อช้างมีชีวิตอยู่เนาะ ก็ได้อาศัยแรงงานของช้าง ในการเดินทางไปเยี่ยมญาติ ต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเราทั้งไปงานบุญงานวัดที่ต่างๆที่ไกลๆเพราะสมัยเมื่อก่อนการเดินทางมันก็ไม่มีรถเหมือนปัจจุบันนะก็ต้องอาศัยช้างในการเดินแล้วก็เขาเคยอาศัยแรงงานตรงนั้นในส่วนหนึ่งสองก็คือคนย้ายพืชผลทางการเกษตรเช่นเกี่ยวข้าวเก็บข้าวพืชผล อื่นๆก็อาศัยช้างบรรทุกมาสรุปแล้วก็คือเคยใช้แรงงานเข้ามาก่อน ที่เมื่อเขาล้มเสียชีวิตแล้วนี่ก็ ต้องมาเก็บไว้ควรจะทดแทนบุญคุณของเขาในบรรปลายชีวิต
และในขณะที่ทีมงานกำลังสัมภาษณ์เจ้าอาวาสบริเวณสุสานช้างอยู่ๆการถ่ายทำของเราก็พบกับอุปสรรคจนไม่สามารถที่จะถ่ายทำรายการต่อไปได้เราจึงต้องพักกองเพื่อไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลประกรรมตามคำแนะนำของเจ้าอาวาส
เอาให้ถ่ายได้ราบรื่นไม่สะดุดนะคะ
และไม่น่าเชื่อทันทีที่เราไหว้เสร็จงานทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นปกติ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ
ด้วยความผูกพันเหตุนี้หรือเปล่าคะเลยทำให้เกิดสุสานช้างแห่งนี้ขึ้น
ใช่จ้ะการเริ่มต้นสุสานช้างนี่หลวงพ่อก็เกิดจาก นิมิตก่อนนะ บวกกับหลวงพ่อเคยศึกษาเรื่องช้าง ในคัมภีร์พุทธศาสนาจากพระไตรปิฎกพุทธประวัติ ว่าสมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลก็ยังมีสุสานช้างอยู่แล้วก็มาทำสุสานมาอยู่ร่วมกันในบั้นปลายชีวิต หรือไม่สบายก็มาไว้วัดในการดูแลรักษาพยาบาลแบบดั้งเดิมแบบโบราณเช่นการใช้ศาสตร์เวทมนต์บ้างใช้ สมุนไพรบ้าง ก็มีการสอนลูกหลานไปในตัวไป
แม้ว่าคนพื้นถิ่นจะกลืนกลายมาเป็นคนไทยกันหมดสังคมคลี่คลายขยายตัวตามการพัฒนาของสังคมจนประเพณีดั้งเดิมค่อยๆเลือนหายไปแต่ในทุกๆปีบรรดาคนเลี้ยงช้างที่ออกไปทำงานต่างถิ่นก็จะกลับมาไหว้บรรพบุรุษของพวกเขาบนศาลประกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แสดงถึงความผูกพันและกตัญญูต่อบรรพบุรุษอย่างไม่เสื่อมคลาย คุณผู้ชมคะแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีการโพนช้างป่าแล้วแต่ถ้าพูดถึงพิธีกรรมดั้งเดิมยังคงถูกส่งต่อและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันความรักความผูกพันระหว่างคนกับช้างยังคงแน่นแฟ้นเหมือนแต่อดีตไม่เคยเสื่อมคลายแม้แต่ในวาระสุดท้ายเจ้าของช้างยังคงนำกระดูกมาทำพิธีและฝังอยู่ในสุสานแห่งนี้รวมถึงในทุกๆปีพวกเขาจะแวะเวียนมาทำบุญซึ่งไม่ต่างจากคนในครอบครัวแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้เล่าให้คุณผู้ชมเชื่อแต่อยากให้คุณผู้ชมลองออกมาสัมผัสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ